EP นี้ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเราจะมีกล่อง Mystery Box ของเรานะครับ นี่เลยจับ อย่ามั่นนักนะ โอ๊ย
โอ้ยอยากกินต้มจิ๋วจังเลยอ่ะ
อยากกินตุ้มจิ๋วจังเลยอะ แหนมตุ้มจิ๋ว
มาคนละเรื่องกันเลย ไม่อยากเดินเข้าไปหามันเลย
ทำไมอะเหยียบไม่เขารู้สึกอะเหมือนแบบ ชิมครับ
ชิมครับ
โอ๊ยอยากกินก็ต้องได้กิน
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการชิมครับนะครับ EP นี้ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเราจะมีกล่อง Mystery Box ของเรานะครับ นี่เลย เรามาลุ้นกันว่าในกล่องนี้จะเป็นใคร 1 2 3 จับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ตองจ้า
เปิดโดยที่
เปิดแบบยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าระดับแชมป์ต้องเปิดยิ่งใหญ่หน่อย เอาจริงเมื่อกี้เนี้ยมึงเหมือนกล่องกันนะ กล่องไม้ใหญ่ๆที่วางไว้อ่ะอุ้ยขอโทษครับ อันนี้คือเจ้าของรายการนะห้ามจ้าห้ามจ้าวันนี้นะครับเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งสำหรับรายการเล็กๆของเรานะครับแต่ว่าตัวเอื้อเนี่ยยิ่งใหญ่อยู่เพราะว่าเอื้อก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแต่ว่าเพียงว่าเราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นแชมป์เท่านั้นเองนะครับ อย่ามั่นนักนะ
รอฟัง
โอเคก็วันนี้พี่ตองมาในรายการของเราจะทำเมนูอะไร
ง่ายมากวันนี้เพราะว่าเอื้อบอกให้เอาจานที่ดีที่สุดในรายการมา
ใช่
จริงๆก็เริ่มยากนะเพราะว่าโอ้โหเป็น10เลยจานที่ดี
ก็ไม่ต้องมาก็ได้นะจริงๆ ทำอะไร
วันนี้จะทำต้ม
คิด
จิ๋ว
ต้อง เอาใหม่ตามคอนเซ็ปต์รายการต้องโอยเคยดูไหมครับเคยดูไหม
เคยดู
โอ้ยขนลุกมากแชมป์เชฟเคยดูรายการของเรา <laughs> อ่ะเราพูดพร้อมกัน
แต่ก็ต้องตามคอนเซ็ปต์กูเหมือนกัน
อะไร
เป็นความเป็นไทยก็ต้องแบบโอ้โอ้
โอ้ โอ้โอ้ อยากกินต้มจิ๋วเหรอ
เยอะไปเยอะไป
โอ้
โอ้ยอยากกินต้มจิ๋วจังเลย
ยอยากกินต้มจิ๋วจังเลยอ่ะ ต้มจิ๋ว
ต้มจิ๋ว
ต้มจิ๋ว วันนี้คือเอาจริงเอื้อไม่เคยกินต้มจิ๋วเลยแกงนี้เป็นแกงอะไร
เป็นแกงน้ำใส เล่าประวัติเลยไหมเราทำไปทำไปแล้วไป
เล่าเลย เล่าเลยทำเลย
เอื้อมาทำเอื้อมาทำเหมือนจะบอกจริง
มา เอาวันนี้ขอเป็นลูกมือคุณซีตรองนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมให้เขาคนหนึ่งเพราะเขาเก่งนะฮะ ทำอะไรทำอะไร
โอ้ มึงยอมจริง
โอเค เริ่มแรกจากอะไรต้องทำอะไร
เอาหมูมาหั่นเนื้อสัตว์หั่นตามขวางหรือตามยาว
ขัดตำขวางตำยาวมันก็เหนียวเขียวมันเขียวมันกึกกึกมันจะไม่ได้
โอเค
อันเนี้ยต้มเนี้ยต้องใช้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กขนาดไหน
ปกติเขาจะใช้ชิ้นใหญ่และอย่าเพิ่งนะและมันต้องต้มนานแต่วันนี้เราไม่มีเวลามากสไลด์บางๆไป
มีเวลาน้อย โอเคสไลด์บางๆนะ
สาระมากได้ข่าวว่าเทปก่อนเทปบอมอ่ะก็คือไม่มีสาระอะไรเลย
ไม่มีเลยไม่มีความรู้อะไรเลย
จะเป็นเรื่องกันนิดนึง
ไม่ได้เลยเอาจริง
ต้มจิ๋วเนี่ยมันมีต้นกำเนิดก็คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เพราะว่าเราจะเห็นต้มจิ๋วครั้งแรกใน
อ๋อรู้แล้วมันเหมือนอันนี้แหนมตุ้มจิ๋ว
หนังสืออะไร มาเอาคนละเรื่องกันเลย ต้มจิ๋วเนี่ย
อ่า
ปรากฏครั้งแรกในหนังสือตำรับอาหารของพระองค์เจ้าเยาวภาพงษ์สนิทหรือที่เราเรียกว่าตำรับสายเยาวภา
สายย่อพา อ่า
ซึ่งสายนี้ก็รู้เลยว่าต้องมา
ทำอาหารแน่ๆ
ช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 แน่นอนรัชกาลที่
อ่า
5 เนี่ยโปรดเสวยต้มจิ๋วเนี่ยในช่วงที่ทรงพระประชวรเพราะว่ามันจะช่วยทำให้แบบมันมีสมุนไพรที่ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นคลายหวัดคัดจมูกจริงถ้าเรียกว่าต้มจิ๋วเป็นแบบลูกพี่ลูกน้องกับแกงรันจวนก็ได้นะ
อ่า อ้าวเหรอคล้ายๆกัน
คล้ายๆที่บอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของแกงรันจวนเนี่ยเพราะว่ามันใส่กะปิเหมือนกันแล้วก็มีความเป็นแบบคือแบบเรียกว่าเป็นแกงน้ำใสที่แบบมันแบบมีความรสเปรี้ยวเค็มเผ็ดลูกพี่ลูกน้องกัน
อ่า อารมณ์คล้ายๆต้มยำ
ใช่แต่ว่าเทคนิคที่เราใช้ไว้ใช้ทำต้มจิ๋วคืออะไรรู้ไหมต้มจิ๋วเนี่ยไม่ใส่เครื่องอะไรที่ใส่ในต้มยำเลย
อืม
สังเกตดูดีๆไม่มีตะไคร้ไม่มีข่า
แล้วถ้าอยากใส่ได้ปะ
ไม่ได้เพราะมันเป็นต้มยำ
โอเค อ่ะแค่นี้ก็พอเยอะแล้ว
ทีนี้จะบอกว่าเทคนิคที่บอกว่าให้หั่นหมูก่อนว่าอะไรรู้ป่ะ
เราจะไปตุ๋นก่อน
เพราะว่าเราไม่มีน้ำสต๊อกถูกไหม
อือหือ
วิธีการที่ทำน้ำสต๊อกเนี่ยโดยที่เราไม่ได้เตรียมน้ำสต๊อกไว้ก่อน
อ่า
น้ำมันจะไม่อร่อยถูกไหมถ้าไม่มี
ได้จ้าเราเปิดไฟ
วิธีการง่ายๆคืออย่าเพิ่งเอาเนื้อหมูใส่ไปแบบนี้เลยใส่ทั้งปกติก็ต้องรอให้น้ำร้อนก่อนค่อยใส่ใช่ไหม
อ่า
วันนี้เราใส่เอาน้ำใส่ไปเลย
อ่าได้ครับเอาจริงมาสิตองเหมือนเก้งแก่ที่มาสอนทำอาหารนะเข้าใจปะ
ใส่อีกใส่อีกใส่อีกน้อยไป
เห็นไหมเห็นไหมไม่รู้เราไม่รู้ว่ามัน
เอาท่วมเนื้อท่วมเนื้อโอเค
คือเมนู อ่าเปิดไฟ
ทีนี้เราตั้งเนื้อกับน้ำตั้งแต่ยังไม่เดือดเพราะว่าต้องการให้สารในเนื้อเนี่ยพวกรสชาติมันออกมาเพราะถ้าเกิดใส่ไปในน้ำเดือดเลยพวกนั้นมันคือไม่ออกมาเลยนะมันเป็นก้อนไปทัน
อ่าแล้วทำไมเขาใส่กันตอนเดือดล่ะ
ก็อันนั้นคือเขามีน้ำสต๊อกไงแต่นี่เราไม่มีนี่คือการทำน้ำสต๊อกแบบลับๆเปิดเลย
อ่า โอเคเปิดไฟได้ไหมโอเค เว้ยรอนานละเรื่องเปิดไฟเนี่ย
ดอกเกลือเรียกว่าดอกเกลือ
อ่ะดอกเกลือนิดนึงดอกเกลือนิดนึงใช้มือเนาะ
ดอกเกลือเพื่อเพิ่มความหวานให้แล้วปล่อยไว้เลยรอให้มันเดือดแต่ต้องระวังก้นหม้อไหม้ถ้าเกิดหม้อไม่นาน
อ่า อ่ะปล่อยไว้ ช่วงนี้เรารำฟ้อนกันให้ดูกันไหม
หั่นผักเถอะว่า
โอเคโอเค
เวลาจะหั่นผักก็ต้องดูเลยว่าผักไหนที่มันต้องใช้เวลานานที่สุดในการสุก
ก็น่าจะเป็น
ถูกต้อง
มันเทศนะครับอ่ะเราหั่นมันเทศเอาจริงปะโอ้ย
อุ้ยเกี่ยวมาก
แป๊บนึงนะอุ้ย
อุ้ย เหมือนจะเน่า
อ่า
ได้อยู่
ได้
มากูช่วยปอก
เออ
พูดไป
เอาจริงปะครั้งแรกที่เจอเขาอะในรายการอะเขาก็เดินมั่นๆมาเลยแบบ
ไม่มั่นเลยมึงอะยืน
มั่นโอ้โหเดินมั่นใส่ชุดเหมือนหมีควายอะ
มึงอะยืน มึงอะยืนมั่นเป็นกระเทยแก่สอง
โอ้โห
ยืนอยู่ริมรั้ว
มึงอะเคยกระเทยแก
มึงกับอีโตะมึงกับอีโตะเนี่ยเป็นกระเทยแก่
โอ้โหเดินตอนแรกมาวันแรกปุ๊บครั้งแรกเจออีนี่มั่นมากแต่งตัวอีดอกไซส์เสื้อเนี่ยแทบจะฟิตแบบเหมือนเสื้อเด็กอะใส่มาเขาเป็นเสื้อคลุมอีดอกแน่นแล้วก็เดินมั่น
กูซื้อเสื้อหมามา แค่นั้นแหละ
ถืออะไรวะเขาเรียกได้ถืออยู่ในแฟ้ม ไปทำอยู่ไหนกันอะ เต้นตรงไหนหรอทำแบบอุ้ยคำว่าไหนอีนี่ก็
แต่ว่ากูถือมีดอยู่นะ
อีนี่ทำไมใส่เสื้อเล็กจัง แต่น่ารักเขาเป็นคนน่ารักก็หลังจากนั้นมาก็ได้เจอกันได้รู้จักกันความรู้สึกเอื้อเวลาเอื้อเห็นใครแบบทำแต่งตัวอลังการหรือทำแบบมันมากกว่าใครแล้วจะดูว่าอีนี่ดูเสลอจังวะ
แล้วทำไมมึงต้องแต่งหน้ากับคนอื่น
ทำไมต้องแต่งมากกว่าคนอื่นเป็นอะไร
มึงอ่ะ
นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เวลามึงแต่งมากกว่าคนอื่นทำไมมึงต้องแต่งมากกว่าคนอื่นเขา
อยากเด่น
มันก็เหมือนกูแหละ
กูไม่เคยอยากเด่นเขาเรียกคิดมาแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่
คิดมาแล้วไหมว่าฉันต้องมา
คิดมาแล้ว
feel นี้อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วคิดว่าเด่นปะ
ก็ได้อยู่อ่ะ
ครั้งแรกที่เห็นเอื้อแล้วรู้สึกยังไงบ้างอันนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยได้รู้จักไม่เคยได้เขาพูดในการไหนเลยนะ
กูไม่อยากเดินเข้า ไม่อยากเดินเข้าไปหามันเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะรู้สึกว่าแบบอีนี่มันต้องแบบมันคือแบบเหมือนอินฟลูเอนเซอร์มันแบบมันต้องหยิ่งแน่ แล้วพอกูเข้าไปเจอตัวจริงนั้นแหละ
ดีมากน่ารัก
หยิ่ง
หยิ่งอะไรไม่หยิ่ง
ที่กูคิดไว้อีกทำเป็นแบบมันน่ารู้จักคนนู้นพี่ท่านหนึ่งเอ้ยแม่หวัดดีท่านหนึ่งหน้าอ้าวหวัดดี
กูรู้จักแค่คนเดียวเองเท่าไหร่นะ
มึงจะรู้เหี้ยอะไรหนา
ก็รู้จักคนเดียวให้ทำยังไงครับกูรู้จักกูมีชื่อเสียงทำยังไง
โต๊ดเอ้ยมือแม่หวัดดี กูแบบว่า
โอ้แต่เอาจริงปะครั้งแรกมีความรู้สึกว่าอีทีตองไม่ชอบเอื้อนะเรามีเซนส์ว่าข้างในว่า
มาโนโนไม่ได้ไม่ชอบกูเกลียด
ไม่ความรู้สึกอะเหมือนแบบ
อุ๊ย
กูถือมีดนะ
เสียงเทปกูถือน้ำร้อนนะ
เดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนวันนี้เหมือนทุกอย่างมาเผากันความรู้สึกเอื้อเหมือนแบบครั้งแรกเหมือนซีตองเหมือนความรู้สึกอีนี่ไม่ชอบกูแน่ๆเลยเพราะว่าเราพยายามเข้าหาหลายรอบมากอ่ะเขาคุยอะไรกันครั้งแรกทำไมทุกคนวันแรกที่เข้าไปอ่ะ cooking ทำนู่นทำนี่อ่ะที่ตองเขารู้หมดเลยเขากางตารางพริกกงพริกแกงเขาคุยกันอ่ะเราก็พยายามไปนั่งปุ๊บแล้วก็ฟังเขาเราอะไร
กูไม่มีตารางนะ
แต่ซีตองอ่ะไม่เคยตอบอะไรเอื้อเลยเว้ยเหมือนไม่แบบไม่แบบไม่พูดคุยอ่ะเราคืออีนี่เริ่มละ
กูบอกจริงไหมไม่ใช่อะไรไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่ากูกลัวว่าแบบว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับคนดังแล้วเขาจะหาแบบมาประหลอกมาประจบมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าโอ้ไม่กล้าคุยกับแม่งว่ะ
ตอน
ไม่ได้ไม่ชอบเลยพูดตรงๆไม่ได้ไม่ชอบ
แล้วทำไมเมื่อกี้บอกไม่เหมือนไม่ชอบล่ะ
กูแกล้งพูดความจริงคือกูแบบว่าเป็นคนไม่อยากแบบว่าเข้าไปหาคนที่มีชื่อเสียงก็แบบว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบว่ามาเกาะมาเก็บ
แต่ตอนนี้เราต้องหาเขาแล้วนะคือเขามีชื่อเสียงกว่าเราแล้วนะ เห็นไหม
ระหว่างพูดเนี่ยระหว่างพูด
เฮ้ยกระเทยกระเทย
มึงจะกระเทย
มึงสิกระเทย
มีใบไหน
เยี่ยม อย่า
กูจะเช็ดมีดไม่ต้องหรอกเดาะได้
อ๋อ ดอกไงดอกไง
อ่ะ ไม่เดาะ เดาะบอลเก่งนะครับ
เฮ้ยขนลุก
มาแล้วจ้าโกโก้เอ็มดีนะจ๊ะคิดถึงโกโก้คิดถึงเอ็มดี1กล่องมี10ซองกินได้10วันจากปกติ1กล่อง590บาทถ้ามาจากคลิปนี้เหลือเพียง1กล่อง299บาทส่งฟรีแต่เก๋กว่านั้น3กล่องกินได้ไปเลยเดือนหนึ่งเหลือ790บาทส่งฟรีไม่ปวดบิดคุมหิวอิ่มนานหวานด้วยย่าหวานจ้าถ้าสมมติยังไม่มั่นใจโอ้โหมันจะได้ผลจริงเหรอซื้อไปกิน1กล่องก่อนพี่จ๋าจาก590บาทเหลือ 299 บาท ส่งฟรี
พอน้ำเดือดเนี่ยฟอง
แล้วเราไม่ต้องช้อนฟองเหรอ
ช่างมันก่อน
เราช้อนให้มาเอาที่ตองทำไป
ช่างมันก่อน เวลาเอามันใส่อ่ะคนถ้าแบบหั่นสวยๆไหม
อ่า
เราจะเรียกว่าเราแงะมันลงไป
เงี้ยปัก
เคยกินแบบมันต้มน้ำขิงไหมแบบนั้นเลยไม่ต้องสวยงามนี่แงะมันลงไปให้มันได้ชิ้นพอประมาณมันจะได้ texture อุ้ย
อุ้ยสะใจเว้ย เออก็ร้อยเลยเพื่อน
อุ้ย
อุ้ยแล้วถ้าเราหั่นมันสวยบ้างไม่ได้หรอ
มันไม่อะไร
อ๋อไม่เกี่ยวกันเหรอ อ่ะขอถามหน่อยการตำกับการปั่น
การตำกับการปั่น
เออ
จริงๆแล้วมันมีการทดลองแล้วว่าไม่ต่างกันแต่มันก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันความเชื่อเหรอ
มันแบบอยู่ในใจเล็กๆก็แบบว่าการตำจะได้แบบอโรมามากกว่ามันเป็นการแบบว่าไปมันไปเสียดสีครกกับสากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความร้อน
แล้วขออีกอย่างหนึ่งความรู้สึกเอื้อคำว่าน้ำล้างครกเนี่ยใส่ไปมันจะอร่อยจริงไหม
มันก็คือเข้มข้นขึ้นเพราะว่าเอากั้วๆเศษๆที่มันตำละเอียดละเอียด
จริงๆความรู้สึกเอื้อมันไม่ได้อร่อยหรอกเขาเรียกคนโบราณเขาเสียดายของ
ใช่เขาทำความสะอาดล้างๆไป
มีวิธีบอกหอมให้ไม่แสบตาไหมครับ
อยากรู้
โอ้จะให้เอื้อบอกไหมว่าเคล็ดลับมันไปทำยังไงบ้าง
กูรู้นี่มีแม่บอกมาว่าย่าบอกว่า ให้เอามีดทิ่มหอมไว้ท่องนะโมสามจบ
ให้ทำอะไร ไม่น่าใช่แล้วอันนี้หยุดเถอะมันไม่ใช่เรื่องจริงไปใหญ่ไปโตแล้วอุ้ยแสบตาแล้วเนี่ย เรียกรถพยาบาลแล้ว <laughs> เรียกรถพยาบาลให้หน่อยเร็วๆซอยไป
เวอร์
ตั้งแต่ได้แชมป์มาสเตอร์เชฟมาเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเปลี่ยนไปเยอะไหม
ลุกตื่นขึ้นมาก็ต้องแปรงฟันเหมือนเดิม
โอ้แรงมากถ้าหานไม่ต้องเป็นก็ได้นะครับทุกคน
เป็น เปลี่ยนเยอะมาก
เปลี่ยนไปในทางที่ทางไหน
ทางดีสิเขามีงานติดต่อเข้ามา
โอ้ย
เชื่อไหมว่า เมื่อก่อน
เดี๋ยวเล่าเมื่อกี้บอกว่ากลัวไม่มี FC อะไรอ่ะ
เล่าต่อ
เมื่อก่อนเรานั่งคุยกันเว้ยทุกคนก็บอกว่าพี่เอื้อดีมีคนมีแฟนคลับอะไรแล้วก็บอกว่าทุกคนใจเย็นๆเชื่อกูว่าคนจะมีแฟนคลับเองเพราะว่าทุกคนดูรายการอ่ะถ้าใครเก่งอ่ะมันมีเองเว้ยแล้วสุดท้ายมีเองมั่นดิเชื่อใส่กูเดินไปไหนคือแบบใครถ่ายรูปปุ๊บหันแบบหักไหล่กูแบบอะไรกูอ่ะโอ้ยพี่เพื่อนกูเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยบางทีแบบทั้งทุกคนเลยนะทีตรองเบลบอมอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเปลี่ยนไปอ่ะพอเราแนะนำในทำให้ทำโซเชียลพอทุกคนโด่งดังอ่ะทุกคนเปลี่ยนไปเว้ย
ไม่มีใครเปลี่ยนเลย
มีกูคนเดียว
มึง
รอเล่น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 
ต้มจิ๋วเนี่ยความจริงอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าใส่กะปิแต่ในสูตรเขาบอกว่าใส่น้ำเคยดีซึ่งไอ้น้ำเคย
ไม่น้ำคือน้ำเคยดีน้ำสะอาดหรือเปล่า
นะ เคย
ก็มันเคยดีไง
โอ้ย น้ำเคยดีก็คือน้ำปลาที่ทำจาก
เคย
ทีเนี้ยสมัยนี้มันไม่มีแล้วมันน้ำปลาก็ทำจากปลา
แล้วทำไมคิดเองว่าเป็นกะปิอย่างเงี้ยหรอ
ไม่เพราะนั้นเราเลยเอาสองอย่างผสมเลยคือน้ำปลาธรรมดาไม่มีกลิ่นเคยถ้าจะเอาเคยมันก็จะไม่ได้แบบ
อ๋อถึงวุ่นวายหมด
รสชาติของน้ำปลาก็เลยรวมมันเป็นสองอย่างเอาใส่กะปิไปนิดหน่อย
เคยดี
ใส่กะปิไปนิดนึง
ต่อไปตำอะไรเดี๋ยวเราตำให้ต่อไป
เดี๋ยวละลายกะปิทิ้งไว้ก่อนนะตำพริก
พริกอะไร
นี่เราใช้สองอันเหมือนที่แมวมาได้เห็นแอบดูอยู่
EP แรกเราพูดไปทุกคนวันนี้ตัวจริงมาหาเราเลยว่าทุกคนคิดว่าอันไหนเผ็ดกว่ากันถามแล้วอันไหนเผ็ดกว่ากันไอ้บอมไอ้น้ำตอบอะไรครั้งที่แล้วอ่ะพริกขี้หนู อะไรเผ็ดกว่ากัน
พริกแดงเผ็ดกว่า
อ่า
พริกแดงเผ็ดกว่าแล้วพริกขี้หนูเนี่ยเขาเรียกว่าชอบติดปากว่าพริกขี้หนูหอมเพราะว่ามันหอมกว่า
มันเหม็น เหม็นอะ
หอม
เราว่าเหม็น
เรื่องของมึงเลย
โอเค ต่อ
อ่ะเพราะฉะนั้นเวลาใช้อ่ะเวลารสชาติความจริงคนจะมองว่ามีเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอะไรแบบเนี้ยแต่ความจริงอ่ะถ้าเราทำให้อาหารเรามัน
อ่า
complicate กว่านั้นได้เช่นแบบเผ็ด
อ่า อ่า
ก็มีเผ็ดหลายมิติ
อ่า
เผ็ดด้วย
ยุ่งยากไปให้หมด
มาไม่ใช่สิเผ็ดด้วยพริกแห้งพริกสดพริกแดง
<laughs> มันก็เหมือนมันไม่ได้เหมือนกัน
มันจะทำให้รสชาติอะที่มันเป็น layer เดียวอย่างเงี้ย
แตกต่างกัน
คราวนี้ก็จะแตกมาปึ้ง
เผ็ดพริกไทยก็เผ็ดร้อน เออ8 9
ขอเติมกะปิหน่อยส่วนตัวเป็นคนชอบกะปิมาก
เออส่วนตัวชอบก็ใส่ใส่ไปอุ้ยหอมกะปิมากเอาจริงคล้ายๆเหมือนกันนะคล้ายไอ้แกงนั้นเหมือนกันเลย
ไม่แต่มันคนละเบสกัน
อืม
อันนี้สัก17 เม็ดอะได้รับไหมถามจริง
ไม่ได้นับ
ไม่ได้สูตรอร่อยต้องลงด้วยเทคคี ก่อนโยนน้ำแม่กับย่า
ใครเป็นคนบอก
ระหว่างนี้จะขอปรุงไปก่อนนะ เนี่ยน้ำตาลมันก็มีน้ำตาลหลายแบบ
อ่า
น้ำตาลปี๊บก็จะหวานแบบนวลๆน้ำตาลทรายมันก็จะหวานแหลมอะไรเงี้ยเราไม่ใส่เยอะนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันหวานจากพวกมันพวกหอมอยู่แล้ว
เราแค่พอบุบเนาะไม่เอาละเอียด
ใช่แต่ต้องแตกทุกเม็ดนะ
อืม
<laughs> มือเขามีเคล็ดว่าถ้าพริกเข้าตาน่ะ
ให้ขยี้ ให้ทำอะไร
ไม่ใช่ให้เอาเกลือโรยไปในตา
มึงเอามามึงลองก่อนอะมึงลองเข้าก่อนหรือกูเอาโรยให้ ต่อไป
เอาพริกมาคือเราอ่ะจะไม่ใส่พริกแบบไฟนานๆนะเพราะว่าถ้าโดนไฟนานๆกลิ่นมันหายมันแบบไม่หอม
พริกมา มันจะไม่หอมมันจะไม่สดไม่ใหม่โอ้กลิ่น
ระหว่างนี้เด็ดผักรอเลย
จะแพ้บอมปะวะครั้งที่แล้ว EP ที่แล้วไอ้บอมทำไว้ดีมากเลยนะ
เรื่องมัน
เขินนะดิ
เราจะไม่ปรุงรสเปรี้ยวนะปรุงรสเปรี้ยวไว้ทีหลังเลยบางคนอ่ะต้มจิ๋วก็ไม่ใส่พริกด้วยซ้ำนะ
แต่มันน่าจะหอมแตกต่างกันนะมันมีทั้งแบบ
นี่คือตำดี
ใบโหระพา มีทั้งใบกะเพรา โอ๊ยแล้ว เฮ้ย ไม่สบาย
เดี๋ยวกินแกงต้มจิ๋วหายเลย
เห็นไหม
เราใส่น้ำตาลไปนิดเดียวแต่น้ำซุปมันจะหวานมากเพราะมีหอมเยอะแล้วก็มี
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน <laughs> เขาเรียกว่าแก้เขิน
ไม่เขินอร่อยมาก
โอเคโอ้อร่อยอร่อยโอเค
อร่อยอ่ะ
เขินแล้วดิ
เดี๋ยวขอใส่เกลือนะเวลาปรุงอ่ะสังเกตนะว่าคือเป็นคนชอบปรุงแบบถ้าปรุงเค็มอ่ะก็จะไม่เค็มอย่างเดียวเหมือนพริกก็จะไม่ใส่อย่างเดียว
อืม อืม
เพราะอยากให้มันมี
เค็มไหลเค็ม
ใช่
มีทั้งเค็มกะปิเค็มน้ำปลาเค็มเกลือ
ใช่
อะไรกัน แดกเป็นส่วนเลยมั้ง โอ้ จะหมดแล้วจ้าหยุดกินก่อน
มีข้าวไหม
<laughs> เดี๋ยวค่อยกินหน่อยกิน
หั่นมะนาวรออะไรล่ะ
โอ้ยตายไม่น่าทำรายการไม่น่าเชิญมาเลยกูทำคนเดียวเนี่ยสบายใจกูดูเก่งที่สุดแล้วพอเอาคนอื่นมานี่กูดูโง่ไปหมดกี่ลูกเดียวครับ
มะนาวรอ น่าจะต้องใช้ประมาณ3 ลูก
โอ้โหสามไปเหรอเปรี้ยวขนาดนั้นเหรอ
เพราะมันต้องเปรี้ยวมันต้องเปรี้ยว
พอมันนั่นเจอนั้นอีกนะ
โบมะขามอันนี้ไม่เปรี้ยวเลยมะขามนี้เหมือนมะขามหวาน
โอ้ยเราคันเองเลยนะ
พูดจริง
เออ
สาบาน
ไม่สาบานเครื่องปรุงพวกเนี้ยรสชาติอย่างน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเข้าอะถ้าพวกสปอนเซอร์เข้าก็จะบอกว่าอร่อยนะ ลองเข้าดูมะขามเปียกสำเร็จรูปอ่ะเจ้าเนี้ยจริงๆอ่ะเกือบจะอร่อยแต่ถ้าอีกเจ้านึงแบบสปอนเซอร์อ่ะก็จะบอกอร่อยนะ ก็ลองเข้าดู
อันนี้น้ำมะขามเปียกตามแม่ละไมวัดเขายายยิ้ม
ไม่ตลก
กูทำแกงต่อก็ได้
โอเคโอเค โอ้โหทำไมอร่อยนะเขินเลยนะ
ไม่มีทางจ้ะ
เออ โห นี่ อุ้ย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 เสื้อหลุยไม่ตองเปื้อน ผมซักหลายบาทนะ
อันนี้บอกเลยว่าซื้อมาจากห้างดังด้วยฝรั่งเศสโรคิเอ
เออ จบไม่มีใครรู้จักเขินเลยดิ
ลงเกลือ
โอเคโอเคอันนี้มุกนี้ดีเอาตัดออกด้วย
ได้อยู่นะบางมุกเอาออกเถอะ
ได้ได้ได้
ต้องปิดไฟก่อนแล้วค่อยบีบเอาเลย
โอ้ยน่ากินมากอุ้ย
ปล่อยสักสองซี่แล้วค่อยบีบ
จ้าคุณหลอก
ได้จ้าคนสวย
เอาอีกสาย มีใครไหมมีใครอยากให้เราทำรายการรวมกันไหมอยากไหมทุกคนลองตัดสินมาดูว่าลองเม้นต์มาว่าอยากให้พี่ๆทำรายการด้วยกันน่ะมีใครอยากเห็นไหมนะ โอ้
เปรี้ยวไปนิด แต่กินได้แต่กินได้มะนาวน่าจะเกินไปหน่อย
โอเค กินได้นี่คือต้องใส่อะไรเติมไหม
ฮะ
บางคนอาจจะชอบแบบเปรี้ยว
วิธีทำให้มันหอมคือก่อนจะจบเอาพริกโขกลงไปอีกรอบ
ไม่จบกับพริกโขกกู
เอาพริกเขียวโขกไปสัก9 เม็ด
9 เม็ด เรียบร้อย ใส่เลยครับขูด
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้6ชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่1ระดับ1หลอด219 บาท SPF 50 PA บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
ตอนนี้ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับต้มจิ๋วของเรานะครับเดี๋ยวเรามารอชิมกัน
อาหารไทย
โอ้โห เอาลงต้มยำ น่ากินจังเลยครับเสร็จแล้วนะครับต้มจิ๋วของเรานะครับชิมครับ
ชิมครับ
เสียงดีเหมือนกันนะเราอ่ะลองชิมพร้อมกัน
แล้วบอกว่าเวลาชิมอ่ะไม่อยากให้ชิมแบบน้ำแกงนะ อยากให้ชิมแบบมันต้องมีอย่างนี้เพราะว่าพระเอกของมันคืออะไรรู้ไหมนี่ไงก็มัน
เราไม่ชอบกินได้ปะถ้าเราไม่ชอบกินอ่ะ โอเค ร้อน <laughs> ให้กูเป่าก่อนอันดับแรกกูอยากกินน้ำได้ไหม
เดี๋ยวค่อยเอาตาม มันชืดหมด
กูชอบกินน้ำไงประเด็นอ่ะชิมครับ <laughs> ขอชิมน้ำได้ไหม้
ได ความจริงจานนี้ไม่ต้องมีข้าวก็ได้เขากินมันได้
อร่อยมาก
ลองกินกับมันมันกับน้ำลองกินมันกับน้ำไม่ต้องมีเนื้อสัตว์อย่างได้เลยจานนี้
จริงมันหอมมันอร่อยอ่ะ
กินแล้วมันจะแบบร้อนเลยแล้วแบบโล่งจมูก
ใครครับ ชอบซดน้ำนะอันนี้ดีมากกินแบบวงเหล้าอ่ะ โอ้โห มันเหมาะกับคนที่เป็นแชมป์จริงๆอ่ะทุกคน ก็ว่าอะไรเขามาได้จริงๆก็เลยปะเดี๋ยวเราจะเอาเมนูเนี้ยไปแอบทำคลิปต่อเพราะว่าเอาจริงทำรายการนี้มาเพื่อหลอกถามสูตรอาหารของคนเก่งๆแล้วก็มาสอนทำอาหารให้คนที่ทำอาหารไม่เป็นอร่อยอ่ะ อ๋อย
ครับสักทีไหม
อ่ะจบพอนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ซิตองมากนะครับเยอะเนาะเดี๋ยวให้กินแป๊บนึงนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสสำหรับรายการเล็กๆของเรานะครับก็ใครที่อยากให้พี่ตองมาอีกก็เมนเอานะครับแล้วใครอยากให้ใครมาก็เมนมานะครับคลิปนี้ขอบคุณพี่ซิตองมากๆนะครั
ขอบคุณครับ
บขอบคุณที่ไม่มีค่าตัวนะครับขอบคุณมากนะครับเอาข้าวให้หน่อยใครก็ได้เอาข้าวให้หน่อยตอนนี้ขอข้าวหน่อย
โอเค จริงหิวข้าวมากเลย
ไป อ่ะทุกคนมาชิมแล้ว อร่อยอร่อยอร่อยเป็นอารมณ์เหมือนต้มยำอะไรสักอย่างเหมือนต้มโคล้งเหมือนอะไรสักอย่าง
ครับเชิญครับ
เยี่ยม
รวมจะอร่อยมากข้าวกับกะปิไม่เอา
อร่อยนะ
ในใครลั่นจวน
มึงท้องมึงกินแล้วโอ้โหนี่จริต
อร่อยกว่าพี่บอมนะ
เหมือนแกงเลี้ยงเหมือนแกงเลียง
ทุกคนอยากให้กินมันต้องกินมันกับน้ำแกงจบเขา
ดูไม่ถ่ายแล้วได้ป่ะน่าจะไม่อร่อยเลย
มันเป็นอาหารหวานอร่อยนะเฮ้ยสะใจเว้ย
เฮ้ย
อุ้ยเสื้อเขาแพงด้วยนะอี799นะ
แล้วเอามาลงในนี้